เรามาดูแผ่นคลัตช์กันนะคะ ตัวนี้เป็นแผ่นคลัตช์ของ Toyota นะคะ TOYOTA RN TOYOTA RN ยี่สิบห้า นะคะ ก็กล่องจะเก่านะคะ แต่ว่าสินค้าเดี๋ยวเรามาดูนะคะ สินค้าตามนี้เลยนะคะดูชัดๆเลยนะคะสำหรับคนที่รับได้นะคะ แต่เป็นงานเก่านะคะ ตัวนี้จะเป็นงานเก่า งานเก่าก็จะรู้ๆนะคะว่าวัสดุคุณภาพของเขาจะดีกว่า งานใหม่นะคะ งานเก่าจะเน้นทน แต่ว่าเฉพาะสำหรับคนที่รับได้นะคะ เอาตามนั้นดีกว่า อ่ะ มาดูกันค่ะ เส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ กี่นิ้วเอ่ยตัวนี้นะคะจะแปดนิ้วครึ่งค่ะ นะคะ วัดตรงเส้นผ่าศูนย์กลาง แล้วก็เฟืองนะคะ เริ่มจากจุดนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะคะ จะยี่สิบเอ็ดฟันค่ะ แปดนิ้วครึ่ง ยี่สิบเอ็ด ฟันนะคะเอาอีกด้านหนึ่งนะคะ